สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่น่ารักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่วิชาภาษาไทย ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กับคุณครูยุภาพร วาทสิทธิ์ หรือครูยุนะคะ หรือจะเรียกว่า ภาษาไทยสไตล์ครูยุก็ได้นะคะสำหรับชั่วโมงแรกในการเรียนวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 คือการอ่านคำในภาษาไทยนะคะสำหรับเป้าหมายของการเรียนรู้ในหน่วยนี้นะคะ ก็คืออ่านออกเสียงบทร้อยแก้วและบทร้อยกลองได้ถูกต้องนะคะ ไปดูหัวข้อที่เราจะเรียนกันเลยค่ะ เรื่องที่ 1 การอ่านออกเสียงคำควบแท้ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ในหน่วยนี้ก็คืออ่านออกเสียงคำควบแท้ได้ถูกต้องนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเรียนกันเลยค่ะ อ่านออกเสียงคำแล้วเลือกคำที่ออกเสียงแตกต่างจากคำอื่นๆนะคะ คำแรกออกเสียงว่ายังไงคะคำแรกออกเสียงว่า กล้วย ต่อมาค่ะ ครู พุทรา สามคำนี้คำไหนออกเสียงต่างจากคำอื่นคะคำที่ออกเสียงต่างจากคำอื่นก็คือคำว่าพุทรานะคะ เพราะว่าคำว่าพุทราเป็นคำที่ ควบกล้ำไม่แท้นั่นเองนะคะ ส่วนคำว่า กล้วยและคำว่าครูเป็นคำควบกล้ำแท้นะคะ คำต่อไปค่ะ เศร้า คลาน โทรม สามคำนี้คำไหนแตกต่างจากคำอื่นคะ คำที่ต่างจากคำอื่นก็คือคำว่าคลานนะคะคำว่าคลานเป็นคำควบแท้ ส่วนคำว่าเศร้า และคำว่าโทรมเป็นคำควบไม่แท้นะคะ ต่อไปค่ะคำว่าหนาว คลุย กลุ่ม สามคำนี้คำที่แตกต่างจากคำอื่นคือคำว่าหนาวนะคะ เพราะว่าคำว่าหนาวเป็นคำที่อ่านออกเสียงเป็นอักษรนำ ส่วนคำว่ากลุ่มและก็คำว่า คลุยเป็นคำควบแท้นั่นเองนะคะ ไปดูคำต่อไปค่ะคำว่าเปล สงบ พลอย สามคำนี้คำที่แตกต่างจากคำอื่นก็คือคำว่าสงบนะคะ ซึ่งเป็นคำที่มีอักษรนำ นะคะส่วนคำว่าเปลและคำว่าพลอยเป็นคำควบแท้นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ควัน โผล่สัตว์ คำที่อ่านออกเสียงต่างจากคำอื่นก็คือคำว่าสัตว์นะคะเป็นคำที่มีตัวการัน ส่วนคำว่าควันกับคำว่าโผล่เป็นคำควบแท้ ต่อไปค่ะคำที่อยู่ในกิจกรรมมีวิธีการเขียนและวิธีการอ่านที่แตกต่างกัน มีคำว่าอะไรบ้าง 1. คำว่ากวาด 2. สร้อย 3. หนี 4. หอยสัง 5. พอจุดยอจุด ทุกคนลองดูสิคะว่าคำเหล่านี้เป็นคำประเภทใดบ้าง 1. ประเภทที่ 1 คำว่ากวาด เป็นคำควบอะไรคะคำควบแท้ 2. คำว่าสร้อย เป็นคำควบไม่แท้ 3. คำว่าหนี เป็นคำที่มีอักษรนำ 4. หอยสัง เป็นคำที่มีอะไรคะ ตัวการัน และก็ พอจุดยอจุด เป็นอะไรคะ เป็นคำที่ มีอักษรย่อนั่นเองนะคะ ต่อไปเราจะมาดูเรื่องการอ่านคำในภาษาไทยนะคะ เป็นเรื่องที่เราจะเรียนวันนี้นะคะ ก็คือคำควบกล้ำนะคะคำควบกล้ำคืออะไรคำควบกล้ำก็คือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัว ผสมสระ เดียวกัน และออกเสียงกล้ำกันนะคะคำควบกล้ำจะแบ่งออกเป็น2ประเภทก็คือ 1. คำควบกล้ำแท้ และก็ 2. คำควบกล้ำไม่แท้นะคะ ทีนี้เราไปดูกันค่ะว่าคำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้มีความแตกต่างกันยังไงนะคะคำควบกล้ำแท้คือคำที่มีส่วนประกอบและหลักการอ่านออกเสียงตามหลักของคำควบกล้ำโดยมีโครงสร้างคำดังนี้ พยัญชนะต้นตัวที่1ได้แก่ตัวกอไก่ ขอไข่ คอควาย ตอเต่า ปอปลา ผอผึ้ง และพอผาน ส่วนพยัญชนะต้นตัวที่2ได้แก่ รอเรือ ลอลิง และวอแหวน หรือที่เราเรียกทั้ง3ตัวนี้ว่าพยัญชนะควบนั่นเองนะคะ เมื่อพยัญชนะต้นตัวที่2มาควบกับพยัญชนะต้นตัวที่1เราก็จะอ่านออกเสียงพยัญชนะทั้งสองตัวพร้อมกัน โดยออกเสียงกล้ำกันนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างดังนี้ค่ะ กรง ปลา ควาย พริก แผล แขวน ต่อไปการอ่านคำควบกล้ำไม่แท้ คำควบกล้ำไม่แท้ เป็นคำที่มีส่วนประกอบของคำตามหลักการของคำควบกล้ำ แต่มีวิธีการอ่านออกเสียงเป็นของตนเอง แบ่งออกเป็นสองประเภทคือ คำควบกล้ำไม่แท้ ออกเสียงพยัญชนะต้นตัวที่หนึ่งตัวเดียว และคำควบกล้ำไม่แท้ ออกเสียงทอทหารรอเรือ เป็นเสียงซอโซ่ คำควบกล้ำไม่แท้ที่ออกเสียงพยัญชนะต้นตัวที่หนึ่งเพียงตัวเดียว มีโครงสร้างคำดังนี้ พยัญชนะต้นตัวที่หนึ่ง ได้แก่ จอจาน ซอโซ่ สอศาลา สอเสือ พยัญชนะต้นตัวที่สองได้แก่ รอเรือ เมื่อรอเรือตามด้วยจอจาน ซอโซ่ สอศาลา สอเสือ จะออกเสียงเฉพาะตัว จอจาน ซอโซ่ สอศาลา สอเสือเท่านั้นค่ะ ตัวอย่างการอ่านคำควบกล้ำไม่แท้ ประเภทออกเสียงพยัญชนะต้นตัวที่หนึ่งเพียงตัวเดียว อย่างเช่นคำว่า ศรัทธา จริงใจ เศรษฐี ก่อสร้าง คำควบกล้ำไม่แท้ ออกเสียงทอรอ เป็นเสียงซอ มีโครงสร้างคำดังนี้ค่ะ พยัญชนะต้นตัวที่หนึ่งคือ ตัวทอทหาร พยัญชนะต้นตัวที่สองคือ รอเรือ การอ่านคำควบกล้ำ ไม่แท้ประเภทออกเสียงทอรอเป็นซอ อย่างเช่นคำว่า ทรัพย์สิน หาดทราย ข้อควรระวัง คำควบกล้ำที่มีพยัญชนะต้นเป็นทอรอ ไม่ใช่คำควบกล้ำไม่แท้เสมอไป มีบางคำที่จัดอยู่ในกลุ่มคำควบกล้ำแท้ ดังนั้นจึงต้องอ่านทอรอ กล้ำกันตามหลักการอ่านของคำควบกล้ำแท้ด้วย อย่างเช่นคำว่า นิทรา จันทรา เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน เมื่อเราเรียนเนื้อหาจบแล้วนะคะ เราก็ต้องมา ทำแบบฝึกหัดใบงานที่ 1.1 นะคะ เรื่องอ่านออกเสียงอย่างไรให้ถูกต้องนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนความรู้ว่าเรามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการอ่านออกเสียงคำควบกล้ำมากน้อยแค่ไหนนะคะ ให้นักเรียนทำ ใบงาน ที่อยู่หน้าจอตรงนี้นะคะ ลงในสมุดของตัวเองนะคะ โดยการคัดลอกใบงานลงไปแล้วก็ทำลงในสมุด ให้ถูกต้องนะคะ ถ้ามีคำไหนที่นักเรียนยังไม่เข้าใจนักเรียนก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอที่คุณครูอธิบายเมื่อกี้ได้นะคะสำหรับ วันนี้นะคะก็ขอจบเนื้อหาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ชั่วโมงต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ